สวัสดีค่ะ หากวันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรักบนโลกออนไลน์นะคะ มีความรัก ระยะทางไกล มีความรักกับหนุ่มๆต่างชาตินะคะ แล้วคุณยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยนะคะ แต่คุณคิดแล้วล่ะว่าคุณเชื่อในพลังข้างในของคุณ คุณเชื่อว่าคนนี้น่าจะใช่ ความรักครั้งใหม่ของคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะสองสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ สิ่งแรกเลยค่ะเพื่อนๆ คือคุณต้องให้เวลากับความรักของคุณนะคะ ให้เวลาในการเรียนรู้คนของคุณ ให้เวลาในการถามใจคุณเองนะคะ ว่าความรักของคุณครั้งนี้ จะยืนยาวว่าจะใช่ความรักครั้งใหม่ของคุณหรือเปล่านะคะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะสำหรับความรักในรูปแบบนี้นะคะ จนวันหนึ่งที่คุณได้มีโอกาสเจอกันนะคะ เพื่อนๆ คุณก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นไปตามสเต็ปนะคะ ส่วนสิ่งที่2นะคะที่ควรต้องทำนะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันนะคะ เมื่อคุณใช้เวลาร่วมกันแล้วนะคะ คุณอย่าแค่ส่งข้อความไปมา คุณอย่าแค่ถามคำถามทั่วๆไปนะคะ คุณควรที่จะสร้างความทรงจำโมเมนต์ในแต่ละโมเมนต์ให้เกิดขึ้น เพราะว่าความรักรูปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ด้วยความที่ว่าเราใช้แค่รูปภาพ ใช้แค่เสียง ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสกันนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันก็จริงนะคะ แต่ว่า สัมผัสบางอย่างนะคะ เราสามารถทำให้มันเป็นช่วงโมเมนต์นะคะที่ดีร่วมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์สวีทนะคะเพื่อนๆ โมเมนต์ ความรู้สึกต้องการกันและกันนะคะ ความปรารถนาซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เหล่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสร้างได้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะทำด้วยนะคะ และ อีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนหากถ้าให้ความสัมพันธ์กับ โมเมนต์แบบนี้นะคะ มันยิ่งจะทำให้คุณและเขานะคะ เข้าใจกันมากขึ้น โมเมนต์ที่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณเกิดมีปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ บางคนมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แต่หากถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองนะคะ มองช่วงโมเมนต์นี้นะคะ ให้มันเป็นโมเมนต์ที่ อยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจะยิ่งทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สื่อความรู้สึกถึงกันได้นะคะ สิ่งนี้แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องสร้างความทรงจำร่วมกันนะคะสองสิ่งในวันนี้ที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะนำไปใช้นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องง่ายๆก็จริงนะคะ แต่ว่า ในสิ่งง่ายๆแบบนี้นะคะ หากถ้าเราไม่มองข้ามและให้ความสัมพันธ์กับมันนะคะ เพื่อนๆเราจะมีความสุขกับเรื่องง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับความรักในรูปแบบนี้นะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ จงอดทนนะคะ และเชื่อในตัวของคุณเองนะคะ เชื่อในความรักของคุณค่ะ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้เจอกัน แล้ววันหนึ่งคุณก็จะเจอความรักครั้งใหม่ที่ใช่ของคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ